เอ็งเป็นใครหรือพ่อเฒ่ามาหาของป่าหน้าฝนอย่างนี้ไม่กลัวบ้างหรือไง ข้ามาหาสมุนไพรแล้วเอ็งล่ะมาจากที่ไหนมาหาของป่าเหมือนกันหรือ ข้ามาหาล่าสัตว์ไปกิน ฝนตกขนาดนี้จะมีสัตว์ให้ล่าหรือทำไมเอ็งไม่กินพืชผักผลไม้ล่ะเหตุใดจึงต้องกินเนื้อ ก็ข้าไม่ชอบกินพืชนะสิ ยังข้าต้องกินเนื้อสัตว์เท่านั้น แต่วันนี้ไม่เห็นมีสัตว์เลย จะมีก็แต่ก้อนเนื้อแดงๆบนกองฟืนเท่านั้นเอ็งอยากได้ก้อนเนื้อนี้หรือเอาสิถ้าเอ็งอยากจะกิน ปอบลิ้นดำไม่รีรอ มันหยิบก้อนถ่านแดงๆที่คิดว่าเป็นเนื้อเข้าปากทันที ผีปอบลิ้นดำ บุกหมู่บ้านเมืองลับแล พ่อเฒ่าเชียงเป็นคนเมืองลับแล แกมักจะออกจากเมืองลับแลในทุกๆวันพระ เพื่อมาหาสมุนไพรในเมืองมนุษย์เอาไปปรุงยารักษาคนป่วย วันพระใหญ่ครั้งนี้พ่อเฒ่าเชียง ก็ได้ออกมาหาสมุนไพรไปทำตำรับยาเช่นเคย แต่ในช่วงนี้เมืองมนุษย์เป็นฤดูฝน ทำให้การหาสมุนไพรค่อนข้างยาก พ่อเฒ่าเชียงจึงยังไม่กลับเข้าไปในเมืองลับแล เพราะยังไม่ได้สมุนไพรตามที่ต้องการ แกจึงเอาฟืนมาสุมไฟกลางป่า เกิดเป็นเปลวไฟพอได้หายหนาว สักพัก ฟืนที่สุมไฟก็กลายเป็นก้อนถ่านแดงๆเพราะฝนตก พ่อเฒ่าเชียงรู้ว่าในป่าแห่งนี้มักจะมีภูตผีกินเลือดกินเนื้อคนแฝงตัวอยู่ แกเลยใช้วิชาพรางตา ให้ก้อนถ่านแดงๆเป็นก้อนเนื้อ เผื่อภูตผีปีศาจมาเห็นเข้า จะได้ไม่พุ่งเข้ามาที่แก แต่จะกินก้อนถ่านเข้าไปนั่นเอง เป็นเวลาเดียวกับที่ปอบลิ้นดำ ได้ออกมาหาเหยื่อกลางป่า เพราะมันคิดว่าจะมีชาวบ้านมาหาของป่านั่นเอง เมื่อมันได้กลิ่นไฟ จึงตามมาเรื่อยๆ เห็นพ่อเฒ่าคนหนึ่งกำลังผิงไฟ ปอบลิ้นดำเห็นว่ามีก้อนเนื้อสีแดงหลายก้อนอยู่บนกองไฟ มันหิวมากจึงเดินเข้ามาอย่างไม่รีรอ เพราะเห็นว่าพ่อเฒ่าแก่ๆคงไม่มีพิษภัยอะไร เอ็งเป็นใครหรือพ่อเฒ่า มาหาของป่าหน้าฝนอย่างนี้ไม่กลัวบ้างหรือไง ข้ามาหาสมุนไพรแล้วเอ็งล่ะมาจากที่ไหนมาหาของป่าเหมือนกันหรือ ข้ามาหาล่าสัตว์ไปกิน ฝนตกขนาดนี้จะมีสัตว์ให้ล่าหรือทำไมเอ็งไม่กินพืชผักผลไม้ล่ะเหตุใดจึงต้องกินเนื้อ ก็ข้าไม่ชอบกินพืชนะสิ ยังข้าต้องกินเนื้อสัตว์เท่านั้น แต่วันนี้ไม่เห็นมีสัตว์เลย จะมีก็แต่ก้อนเนื้อแดงๆบนกองฟืนเท่านั้น พ่อเฒ่าเชียงรู้ทันทีว่า ชายแปลกหน้าคนนี้ไม่ใช่คน เพราะมันเห็นก้อนถ่านเป็นก้อนเนื้อตามที่แกได้ร่ายคาถาพลางตาเอาไว้ เอ็งอยากได้ก้อนเนื้อนี้หรือ ก็ข้าหิวหาอะไรกินไม่ได้เลย ผ่านมาเห็นก้อนเนื้อเข้าพอดีถ้าพ่อเฒ่าจะให้ข้ากินบ้างได้ไหมล่ะ เอาสิถ้าเอ็งอยากจะกินเพราะข้าไม่กินหรอกเนื้อพวกนี้ ปอบลิ้นดำไม่รีรอ มันหยิบก้อนถ่านแดงๆที่คิดว่าเป็นเนื้อเข้าปากทันที แล้วก้อนถ่านก็ไหม้ปากไหม้ลิ้น มันแสบร้อนมากจนต้องคายออก เผยให้เห็นลิ้นของมันที่เป็นสีดำและมีขนาดยาวมาก ไอ้พ่อเฒ่าจอมเจ้าเล่ห์เอ็งหลอกข้า ก็ถ้าไม่ทำอย่างนี้ข้าก็ไม่รู้ว่าเอ็งเป็นปอบลิ้นดำ เอ็งคงอยากจะลองดีกับข้าสินะ ปอบแลบลิ้นออกมา ใช้ฤทธิ์ทำให้ลิ้นของมันมีขนาดยาวมากกว่าปกติ แล้วตวัดลิ้นไปหาพ่อเฒ่าหวังจะเอาลิ้นรัดคอ แต่พ่อเฒ่าก็ไหวพริบดีกว่า เขี่ยเอาก้อนถ่านใส่ลิ้นของมันอีกครั้งหนึ่ง ทำให้มัน ยิ่งปวดแสบปวดร้อนไปกันใหญ่ พ่อเฒ่า รีบหนีออกมาจากตรงนั้นแกใช้วิชาพรางกายซ่อนตัวมาเรื่อยๆจนถึงหน้าประตูเมืองลับแล แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในเมืองได้ทัน แต่ปอบลิ้นดำมันก็เก่งกล้าใช้จมูกดมกลิ่นตามมา จนรู้ว่าพ่อเฒ่าเชียงเป็นชาวเมืองลับแล ทำให้ปอบลิ้นดำโกรธมากขึ้น มันรีบตามเข้าไปในเมืองลับแลแล้วประตูเมืองก็ปิดทันที ปอบลิ้นดำ มันเกรี้ยวกราดงุ่นง่านตามหาพ่อเฒ่าเชียง จนชาวเมืองลับแลที่เห็นต่างก็กรีดร้องหวาดผวาพากันหาที่ซ่อน เพราะรู้ว่าพูดผีปีศาจได้บุกมาที่เมืองแล้ว หัวหน้าเมืองลับแลลั่นระฆังดังไปทั่วเมือง ทำให้ชาวบ้านได้รู้ข่าวทั่วกัน ว่าตอนนี้มีภัยอันตรายมาเยือนให้หาที่ซ่อนก่อน ระหว่างนั้นเองนายเวทหนุ่มชาวเมืองมนุษย์ที่มีวิชาอาคม ได้เข้ามาที่เมืองลับแลตั้งแต่ตอนเปิดประตูเมือง แต่เขายังไม่กลับเพราะมาหาหญิงสาวเมืองลับแลที่ตนเองรัก นั่นก็คือพิกุล ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อเฒ่าเชียง เมื่อพ่อเฒ่าเชียงกลับถึงบ้านเห็นนายเวทกำลังคุยกับลูกสาวของตนอยู่ ก็เกิดความไม่พอใจอย่างมาก นี่เอ็งยังจะมาหาลูกข้าอีกเหรอคราวที่แล้วข้าไล่เอ็งไปด้วยหวายยังไม่เข็ดอีกหรือไง ก็ผมรักลูกสาวของพ่อจริงๆนี่ครับก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็จะกลับมาเรื่อยๆถ้าใจยังเรียกร้อง เอ็งนี่มันพูดไม่เข้าหูข้าจริงๆออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ข้าจะเอาหวายลงอาคมมาจัดการแก อ่าแต่ตอนนี้ประตูเมืองปิดแล้วนี่ครับผมต้องรอถึงวันพระใหญ่กว่าจะได้ออกไปอีกครั้งอ่ะ พ่อเฒ่าโกรธมากที่นายเวทกวนประสาทไม่เลิก ขณะเดียวกันเสียงระฆังจากหัวหน้าเมืองก็ดังขึ้นอีกรอบ ทำให้พิกุลตกใจมาก พ่อเฒ่าบอกกับเธอว่าตอนนี้ผีปอบลิ้นดำ ได้บุกเมืองลับแลเพื่อจะทำร้ายแกและคนเมืองลับแลเพราะโกรธแก ไม่ทันที่พ่อเฒ่าจะหาที่ซ่อน ปอบลิ้นดำก็ตามมาถึงหน้าบ้านจนได้ อยู่ที่นี่เองหรือพ่อเฒ่าลับแลจอมเจ้าเล่ห์ เอ็งตามข้ามาถึงที่นี่เพื่อจะเล่นงานข้างั้นหรือ ข้าจะเล่นงานเอ็งและคนเมืองลับแลให้จบสิ้น เพราะข้าแค้นใจมากที่เอ็งถือดีมาหลอกข้า ปอบลิ้นดำ บุกเข้ามาในบ้านของพ่อเฒ่าอย่างไม่เกรงกลัว ร่ายมนต์คาถาบางอย่าง ทำให้พ่อเฒ่าปวดหูปวดตา รวมถึงคนในเมืองลับแลทั้งหมดที่ต้องทรมานกับเสียงสวดคาถามนต์ดำของมัน ทุกคน ต่างเอามือปิดหูล้มลงและกรีดร้อง รวมถึงตัวของพิกุลเอง ก็เกิดความทรมานจากมนต์คาถานี้อย่างมาก หากไม่สามารถสยบคาถานี้ได้ สุดท้ายเลือดจะออกจากหูตาจมูกปากแล้วก็เสียชีวิตลง แต่ก็ยกเว้นนายเวทที่ได้ยินบทสวดนี้แล้วไม่รู้สึกสะทกสะท้าน เขาเดินออกมาประจันหน้ากับปอบลิ้นดำอย่างใจเย็น จนปอบลิ้นดำแปลกใจอย่างมากว่าทำไม บทสวดคาถาของเขาถึงไม่มีผลต่อชายผู้นี้เลย มนต์ดำกระจอกกระจอกแบบเนี้ยเก็บเอาไปเล่นที่บ้านเองเถอะ เอ็งเป็นใคร ทำไมถึงไม่กลัวมนต์ดำของข้า ก็เสียงสวดคาถามนต์ดำของเอ็งใช้ได้กับคนต่างมิติหรือผีสางได้เท่านั้น แต่สำหรับข้าแล้ว ข้าเนี่ยเป็นคนเมืองมนุษย์ ต่อให้เอ็งสวดจนคอแห้งก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ปอบลิ้นดำโกรธมาก แม้มันจะรู้ว่าคาถานี้ไม่อาจทำอะไรนายเวทได้ แต่มันก็ยังสวดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้ชาวเมืองลับแลเสียชีวิตทั้งหมด ระหว่างนั้น นายเวทกำหนดจิตทำสมาธิ แล้วฟังบทสวดที่ปอบลิ้นดำได้สวดออกไป ไม่ทันไรเขาก็จำมันได้ทั้งหมด เขาพนมมือขึ้น สวดย้อนคาถาจากอักขระตัวสุดท้ายย้อนมาจนถึงอักขระตัวแรก กลายเป็นการสวดย้อนกลับ เพื่อให้อานุภาพของคาถามนต์ดำนั้นกลับเข้าไปที่ตัวของปอบลิ้นดำซะเอง ทันทีที่ปอบลิ้นดำได้ยินเสียงสวดคาถาย้อนกลับ ฤทธิ์ของคาถาก็ย้อนเข้าสู่ตัวของมัน ทำให้มันปวดแสบแก้วหูจนต้องเอามือปิดหูเอาไว้ นายเวทสวดต่อไม่ยอมหยุด จนสุดท้ายเลือดดำๆของมันก็ไหลออกมาจากตาหูจมูกปาก แล้วร่างของปอบลิ้นดำล้มลง แตกสลายกลายเป็นควันดำหายไปกลางอากาศ เมื่อบทสวดได้หยุดลงแล้วชาวเมืองลับแลก็หายจากอาการปวดหู ความเจ็บปวดตามร่างกายก็เริ่มหายไป มนต์ดำคาถาของปอบลิ้นดำ ได้ถูกนายเวทสวดถอนอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มันออกไปจากเมืองลับแลอย่างสิ้นเชิง พ่อเฒ่าเชียงตกตะลึงมาก ที่นอกจากนายเวทจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมแล้วเขายังมีไหวพริบที่ดี มีความจำอันเป็นเลิศ สามารถจดจำบทสวดได้อย่างรวดเร็ว แล้วยังสวดย้อนกลับได้อีกด้วย ทำให้พ่อเฒ่าเริ่มยอมรับในตัวของนายเวท ส่วนชาวเมืองลับแลเมื่อรู้ว่านายเวทซึ่งเป็นคนเมืองมนุษย์ ช่วยเหลือพวกเขาก็ต่างพากันยกย่องนายเวท พ่อเฒ่าเชียงเห็นลูกสาวของตนยิ้มไม่หุบ ก็มีความสุขกับลูกสาวไปด้วย ที่มีคนดีๆมารักมาชอบ ทุกคนในเมืองลับแลต่างเชียร์ให้พ่อเฒ่ายกลูกสาวให้กับนายเวท พ่อเฒ่าปฏิเสธไม่ได้เพราะตอนนี้ใจของแกเริ่มยอมรับนายเวทแล้ว และเห็นว่านายเวทจะดูแลปกป้องลูกสาวของแกได้ แต่ก็ต้องมีคำมั่นสัญญา ว่าเมื่อนายเวทแต่งงานกับพิกุลแล้วต้องมาเป็นเขยเมืองลับแลอยู่กินกันที่นี่ จะออกไปเมืองมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น นายเวทรับปากแต่โดยดี จากวันนั้นเรื่องราวของปอบลิ้นดำหรือปอบลิ้นลายบุกเมืองลับแล ก็ถูกร่ำลือกันอย่างหนาหูเพราะคนในเมืองลับแลที่ออกมาเที่ยวโลกมนุษย์ได้เล่าให้กับชาวบ้านในเมืองมนุษย์ฟัง จนไปถึงหูของพญาปอบลิ้นดำ พญาปอบลิ้นดำจึงได้ยกพรรคพวกมาเฝ้าที่หน้าประตูเมืองลับแล เพื่อรอสักวัน ถ้าประตูเมืองเปิดเมื่อไหร่ มันพร้อมที่จะกลับเข้าไปแก้แค้นให้แก่พรรคพวกของมัน
พวกแก กล้าดียังไงมาจัดการลูกน้องสุดที่รักของข้า พวกแกจะต้องพินาศไม่ต่างกัน
หากอยากดูภาคต่อไปของเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์และกดถูกใจกันเยอะๆนะครับ ถ้ามีคนรับชมเยอะทีมงานกลุ่ผีจะนำไปทำภาคสองให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ